อีกแล้วครับทุกคน อยู่ดีครับผมมีแบบคนมาโผล่หน้าร้านผมแล้วงงเลย แล้วผมไม่ได้นัดมาด้วย แล้วแบบเด็กที่ร้านบอกว่าพี่โอมมีคนมาหา บอกว่าจะมาขออยู่ด้วย วันๆผมจะกลายเป็นเหมือนจอห์นนี่มือปราบแล้วตอนนี้ โอ้นี่เลย หมอนี่เลยไม่เคยเห็นหน้า อันนี้ใช่ไหมที่เรา ว่าจะมาสมัครงานใช่ไหม เออเอาชื่ออะไรชื่ออะไรเอาเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปหน่อยแล้วกันนะหนีไป มาจากไหนมาจากไหน
มาจากอำเภอสุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ด
ครับผม
แล้วปกติทำงานอะไร
ทำงาน ว่างงาน ว่างงาน
เอาแล้วลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อนอะไรนะ
สามสี่เดือนครับ ว่างงาน3-4 เดือนครับ
ว่างงาน3-4 เดือน
แล้วผมมันเลี้ยงไก่ไข่ครับ
เลี้ยงไก่ไข่อ๋อเอาแล้วไม่เลี้ยงอยู่บ้าน
ครับ มัน เดี๋ยวมันหนาวแล้วมันร้อนมัน
ไม่ไข่บ่
ไม่ไข่ไม่เต็มที่ครับ
อ๋อแล้วรู้จักใครสักคนไหมเนี่ยมานั่งกับเขาเนี่ย
รู้จักอยู่ครับ
รู้จักคนไหนเนี่ย
อันนี้พี่ พีทพี่พีท
เอารู้จักเขาได้ไง
มาผมก็ถามเลยครับ
อ๋อมาแล้วก็ถามชื่อแล้วนี่แหละรู้ยัง
รู้แล้วอันนี้
ชื่ออะไร
พี่อะไรนะเดี๋ยว จำชื่อไม่ได้เดี๋ยว
อืม แล้วทำไมได้มานั่งใกล้เขาเนี่ยเขารู้จักไหมเขาชื่ออะไรเนี่ย เองได้ติดต่อเองมาไหมเนี่ย อันนี้เราติดต่อใครมา
ไม่ติดต่อมาครับพอดีเห็นพี่ว่าเดิน พอดีเห็นคลิปบุญมีว่าต้องการคนมาปั้นรถผมก็
อ๋อบุญมีไหนไหนบุญมีคนไหนบุญมี
อันนั้นบุญมีบุญ
ไหน นี่แหละ
ครับครับบุญมีกับบุญรอด
เขาเอาเองชวนเข้ามาเหรอเลย
ไม่ใช่ผมไม่รู้จักผมตื่นมาผมก็เจอเลย
นี่ ไหนคนไหนบุญมี
อันนี้ ไม่ได้ชวนครับพอดีผมเห็นคลิปว่าแบบนั้น
เห็นคลิปว่าอ๋อหาคนมาปั้นรถแบบนี้
ครับ
แล้วเราทำรถได้ทำอะไรได้อยู่นี่
มีแต่เบียร์ครับ
ไม่เราทำรถอย่างนี้ได้ปั้นรถได้เหรอ
รถใหญ่ทำไม่เป็นครับทำไม่เป็น
ประกอบอะไรอย่างนี้ได้ไหม ฮะ
รถแบบนี้ทำไม่เป็นครับ
เอาทำไมเป็นแล้วยังไงเนี่ย เราไม่ได้ติดต่อมาอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่เอาคิดดู
ผมไม่ต้องการเงินเดือนเยอะครับแค่ต้องการนั่นผมว่างงานจริงผมไม่ได้ทำอะไรครับอยู่บ้าน
อย่าว่าเลย อ๋ออยากมาช่วยงาน
มันครับครับ
โอ
พอดีอ้ยู่บ้านมันก็เป็นภาระคนอื่น
เนี่ยเอาเป็นอะไรถึงไปเป็นภาระคนอื่นดีกว่าถ้าเราคิดว่ามาอยู่นี่ไม่เป็นภาระที่นี่เนี่ย เป็นภาระแบบไหนดีกว่า
มันยังไงนะครับมันไม่ทำงานผมไม่ทำงาน
เอาแล้วไม่ทำงานเราคิดว่ามาอยู่นี่จะทำงานไหมเนี่ย
ก็
มีลังเลอีก งานมันหนักดิเผื่อได้ทั้งเช็ดรถแกะรถอย่างเงี้ยทั้งวันเลยจะไหวเนี่ย ไหวไหมล่ะ
ไม่ไปก็ต้องไปครับจะ
เอาไม่ไหวก็ต้องไหวอ๋ออันนี้เดี๋ยวอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
25ครับ
25เนาะอ๋อกินอาหารแล้วเรียบร้อย
ครับไม่ติดครับ
ไม่ติดเนาะไม่ติดเพราะว่า
ได้จับครับแต่ได้ใบดำ
อ๋อจับได้ใบดำ
ผม
เออมารถอะไร
มอเตอร์ไซค์
ในคันไหน
เวฟ
ไหนพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย นัดมาก่อนเลยโทรศัพท์ไม่มีเหรอ
โทรศัพท์มีผมทักมาหาพี่เดือนเมื่อกี้นะครับพี่ไม่ตอบเฟซผม
โอ้คนทักมาเยอะดิ แล้วเสื้อผ้าอะไรออกมาไหมเนี่ย
ไม่ได้มาครับตอนแรกผมก็มาแบบ อันนี้เลย คิดว่าพี่ไม่รับผมก็กลับบ้านอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ถ้ารับผมก็ไปเอาเสื้อผ้าใหม่
เอาเสื้อผ้าอยู่ไหน
ถ้าพี่ <laughs> ผมบ้านผมก็อยู่สวน
ต้องขี่กลับไปอีกสมมติถ้ารับจะขี่รถกลับไปเอาเสื้อผ้าอีก มันไกล ในรถคันไหนคันนี้พอ
ครับ
มา <laughs> ขี่มาถึงได้ มันขี่ได้โอ้ โอ้ รถใครนี่
รถ พ่อเหรอครับ
พ่อรู้ไหมนี่มาเนี่ย
รู้ ก็
รู้ไหม
ไม่รู้ครับไม่รู้
เอาชิบหายแล้วแล้วบอกโอ้ขี่เอาอะไรมาบ้างเนี่ยเสื้อ
อันนี้พอดีผมใส่มาสองตัวเมื่อเช้า
ไม่ทำรถทำอะไรเป็นไหมดีกว่าถามแค่นั้นเองทำเป็นไหม เยอะ
เป็นครับแต่เป็นแต่เครื่องไม่เป็นครับเอาตรงๆเลยแกะออกแกะเข้าเป็นครับ
อ๋อ ชื่อเล่นชื่ออะไร
บีม ชื่อเล่นชื่อบีมครับ
บีม
ครับ
เอาไงดีวะ เราไม่งงว่ารถขี่มาถึงได้ไงวะเนี่ยสภาพดูรถต่อซาเล้งมาด้วยไม่ใช่ถอดซาเล้งพ่อมาแล้วขี่มา
ไม่ใช่ครับพอดีมีคันนึงแล้วคันใหม่ต่อซาเล้งแล้วคันนี้พ่อให้ผมเลยขี่มาเลย
อ๋อให้เลยรถ ลองสตาร์ทได้ไหมอ่ะลอง
สตาร์ทได้ครับ
มันขี่มาได้ไงสภาพไม่น่าขี่ถึงนะรถรุ่นนี้มันทนทานจริงนะ
พี่แล้วพี่ไม่ตอบแชทผมเลยมาเลยผม คิด
โอ้
เดือนหนึ่งแล้วผมดู GPS ไป34 โล
โอ้ ดังอะไรนะ เสียงไม่น่าจะถึงเลย
มัน โซ่ผม อันนี้แล้วผมเทียบสอบหลายครั้งแล้ว
โอ้ชุดหัวเลยเนี่ย เสียงไม่น่าแบบ ตัดสินใจว่าจะมาเลย โอ้แต่ว่าวิ่งมาถึงนี่สุดยอดรถเลยใครประกอบให้เนี่ย
อันนี้เครื่องไม่พังตั้งแต่ออกศูนย์ครับ
ใครนะ โอ้ยแบบดังอย่างนี้ตั้งแต่ออกศูนย์เลย
ไม่ใช่ครับมันเครื่องยังไม่สอบแกะอะไรเลย
โอ้ โอ้ยเนาะเอาไงดีวะเนี่ย เอ็งว่าไง ไม่แล้วจะนอนไหนยังไงมันเต็มร้านแล้วดิ
ไม่เป็นไรครับแต่ผมมันกลับก็ได้ไม่เป็นไร
เอากลับแล้วได้เงินไหนกลับบ้านค่าน้ำมัน อ๋อคือก็จะว่าถ้าพี่ไม่รับก็จะขอค่าน้ำมันกลับบ้านก็ได้
แต่ผมไม่ได้ว่าจะขอครับผมว่า
กะว่าจะมาทำ โทรศัพท์อะไรนะ
จะเอาโทรศัพท์จำ
จำนำบ้านี้ไม่เอาหรอก
ผมมี
ไหนๆก็เอางี้ดีกว่าไม่มีค่าอะไรกลับบ้านหรอกไหนๆก็มาวันนี้ก็ ไม่ให้จำหรอก ก็ให้ แลกกับทำความสะอาดช่วยก่อนแล้วกันเก็บนั่นเก็บนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ค่าให้เงินไปแล้วกัน
ครับผม
ทำจะดูไม่เป็นไรจะลองดูก่อนว่าดู ขอแค่อยู่ด้วยกันถามว่าอยู่ได้ไหมก็ลองดูไปก่อนได้แต่ว่าจะเป็นแบบคนแบบนิสัยแบบลักขโมย เลยอย่างเกลียดเลยไม่ชอบเลย
ครับไม่ดีครับ
แค่นั้นแหละกินเหล้าสูบยาก็กินได้
ครับ
แต่นิสัยลักขโมยเนี่ยไม่ได้เลย
ครับผมดูคลิปพี่ตลอดผมติดตามพี่ อันนี้รถผมจำได้รถพี่แพน ที่ ผมดูคลิปพี่
โอ้ยอย่าว่าไปดูกัน
ผมดูคลิปพี่เอาจริงๆผมดูคลิปพี่ตั้งแต่ขับ
เอ็งมองหน้าพี่ดีกว่า เอ็งมองหน้าพี่ดีกว่า
ผมดูคลิปพี่โอ้ผมติดตามพี่ตั้งแต่นานนานแล้วพี่
เนี่ย
ZX
โอ้
แล้วก็คันงูเหลือม
แค่เอ็งมองหน้าพี่ก็ดีใจแล้ว
ครับ
เอานี่กว่าเดี๋ยว ค่อยกลับมาได้มันดึกฝนก็จะตกแล้วมันอันตราย
ครับ
ทีมก็เดี๋ยวนี้ก็ ช่วยเก็บทำความสะอาดด้านข้างไปก่อนเดี๋ยวจะมีเนี่ยตัดในไปก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าว่ามีข้าวมีอะไรให้กินทำกินกันฟรีมีค่าถามว่ามีค่าช่วยก็ให้ได้แต่ไม่ใช่ว่าจะให้ทำฟรีหรอก
ครับ ครับ
แต่คิดว่าถ้าเกิดวันนึงว่าโอ้ คิดถึงบ้านหรืออะไรหรือว่าแบบ พี่มองดูแล้วเราแบบมันไม่คือไม่เข้าตาก็เดี๋ยวพี่จะบอกให้กลับ
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องกลับวันนี้หรอกเพราะว่าเสื้อผ้าอะไรเดี๋ยวเอาให้
ครับ
อยู่นี่ไปก่อนนะ
ครับผม ครับครับ
ลองก่อนเดี๋ยวเก็บเนี่ยด้านข้างเห็นไหมเห็นขยะพวกอะไรเนี่ย
ครับ
เก็บเลยแล้วเราจะมีเราให้ตัด ส่วนเรื่องอะไรก็เดี๋ยวให้ประกอบลองดู
ครับ
เทไหมเนี่ย หรืออยากกลับเลยแล้วแต่ ตัดสินใจเลย
เก็บขยะให้พี่ก่อนครับ
ลองดูก่อนนะ
ครับลองดูก่อนครับ
อ่ะไปเดี๋ยวให้ลองไม่เป็นไรมาเลย
ครับขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวด้านข้างนี่ก็เก็บในด้านข้างสะอาดเลยนะให้โล่งๆไปเลยเอาไปทิ้งไว้ด้านหลังหรืออะไรตรงรื้อพวกนี้ก็เก็บเนี่ยเห็นสุภาพมัดทิ้งไปเลย
ครับ ครับ
แล้วจะพาย้ายนี้งานก็เดี๋ยวน่าจะมีล้างรถหรืออะไรเก็บรถให้กันแหละ
ครับ
ไปอ่ะเริ่มเลยเชิญเลยเดี๋ยวนี่ขยะนี่เก็บเลยนะข้างๆขอสะอาดหน่อย
ครับ
เริ่มเลย โอ้ มาแต่ไหนอีกเนาะผมละงงนะ
ครับ
ก็อันว่า ก็ลองดูก่อนแล้วกันเนาะให้บีมเขา เทสไป ผมไม่รู้จะให้ทำอะไรนะคนจะมาอย่างนี้ตลอดเลย ถ้าจะไล่กลับบ้านอะไรเลยไปก็ สงสารอยู่ดิดูคนไปก่อน หาอะไร
ปุ๋ยครับ
ถุงปุ๋ยบ่ แล้วเอา ถุงดำมาให้ แล้วก็เดี๋ยวถ้านอนก็ ตรงรถก่อนก็ได้ไม่ไรหรอก แล้วไงถ้านอนวันนี้ก็เดี๋ยวให้นอนลงรถก่อนก็ได้
ครับ
นะแต่อย่าไปหาเอารถออกไปขับเล่นนะ
ครับครับ
ขับรถของตัวเองไป มาแต่ใส่อีกเนาะไป ไม่รู้จักไหม โทรมาแต่เช้าเลย ทรงน่าจะอัธยาศัยดีอยู่ ดูไปก่อนให้นั่งงงไปก่อน แค่มองตาพี่ก็ดีใจแล้ว เอาไงก็ฝากให้ <laughs> ดูกันเอ้ยถ้าไงก็จะให้เขาลองงานลองอะไรก็ทำไปเก็บขยะทำความสะอาดก่อนเนี่ยพวกขยะข้างๆในถุงปุ๋ยเห็นไหมน่ะ นั่นแหละให้แบบแผนกทำความสะอาดก่อนก็ได้ ถ้าจะดมก็ไงก็ สั่งบุญมีไปเลยเด้อ เอา เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเยี่ยมายเลย โอ้ถ้ามาทุกเดือนมาอะไรอย่างงี้ก็มาบ่อยนะบางคนทักมาหาผมหลายคนแล้วบอกว่าจะมาแต่ผมบอกไม่ให้ต้องมาหรอกน้องเอ้ยมันงานพี่มันก็เยอะเลยแต่ว่าจ้างคนนี้มันเยอะค่าใช้จ่ายไม่พอขายรถผ่อนก็จะได้ตังค์ด้วยนายจะออกไปกินเหล้าไม่เข้าบ้านอีก ไฟแนนซ์แม่งก็ไปด้วยกันอีกตอนนี้ไฟแนนซ์ก็ไม่อยู่เลยเมา 2-3 เดือนแล้วไม่เคยคนจะเห็นผมอยู่ที่เที่ยวอย่างเดียวเลย กินทีหมดเดือนแล้วไม่ต่ำกว่าแสนนะอย่าว่าเงินหายไปไหนโอ้ ก็ฝากทุกคนแล้วกันเดี๋ยวลองดูกันทุกคนว่าไงอยากให้อยู่ไหมหรืออยากให้กลับก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมเชื่อตามคนดูแล้วผม โอ้ คนหัวหาถอนดีกว่าหาถอนกันพี่ ถ้าทำดีก็จะอยู่ยาวไปเลยแต่ว่าถ้าแบบ ไม่คือก็จะให้กลับเด้อเสื้อผ้าอะไรเดี๋ยวพี่เอาให้ตัวใหม่ไปเลย เนาะ ขอเน้นทำความสะอาดกันเน้นแบบช่วยกันแล้วก็อย่ามีแบบนิสัยลักขโมยเด้อ โอเควันนี้ทำข้าวกินกัน เมนูง่ายๆก็ ข้าวหมกไก่แล้วก็กับไอ้ข้าวมันไก่เนาะทำเป็นไหม
ข้าวมันไก่กับอะไรนะพี่
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้กินแล้วกันช่วยทำความสะอาดซอยนี้ให้เสร็จเด้อ มาแต่ไกลแล้วเนี่ยมาขอสมัครงานไม่บอกไม่กล่าวเลย ขับรถมาเองใช่ไหม คันไหนเนี่ยนู่นรถมานู่น เอา แล้วแต่คนดูนะผมว่าจะให้รับไม่รับแล้วผมเชื่อคนดูน่าจะมีเซนส์ที่ดีกว่าผม แล้วพวกหญ้านี้ก็ถางได้เนาะเนี่ย โอเคเอา
ที่ต้องไม่เหลือใคร ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการใกล้กัน ให้ฉัน ต้องพบเธอ